ลูกนี้ จุ๊บ บาบแก่นออกโอ้โห นี้จบครับ จุบ เอาครับลูกนี้ขึ้นมาเปลี่ยนแล้วเก็บ1แต้มในสนามให้กับทีมไปได้ครับผมพี่โฟลกแม่กอง เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ น้องได้ครับลูกนี้ตีโดนรับ1ตีติดรับ2ครับ เข้าวงมา ลูกนี้ครับน้องได้ จังหวะผิดนิดนึงครับ เข้าวงมาใหม่ครับ ลูก นี้ จุ๊บ บาบ โดดเหมือนกันครับผมนะโอ้โหตีเป็นกบเลยฮะ จุกครับ บาบ เปลี่ยนนะผม1แต้มในสนาม เรามาดูผมพี่โฟลกแม่กองครับ คนนี้นี่เหนียวจริงครับเหนียวจัดจัดจริงจบขึ้นมา ตึ๊บ เปลี่ยนอีกแล้วครับ เอาครับได้1แต้มในสนามครับผมพี่โฟลกแม่กอง เรามาดูครับผมน้องได้ลูกนี้ ตีโดนรับ1ตีติดรับ2อีกแล้วฮะ เข้าวงมา วางนิดนึงครับน้องได้ ลูก นี้ น้องได้ จุกขึ้นเจอโอ้โหแล้วติดเลยครับผมใบนี้ โอ้โหลูกนี้นี่สไลด์โดนด้วยฮะ ชืบ จังหวะกระโดดงับครับผม แล้วติดเก็บ2แต้มในสนามไป พี่อาร์ตนาครับลูกนี้เข้ามาจบครับ ตึบโอ้โหแม่นนักหรอพี่อาร์ตบอกแม่นนักหรอมาตีใหม่โอ้โหเหนียวเหมือนกันครับผมพี่อาร์ตน่าน เอาครับลงมาดูครับผมน้องได้ใบสุดท้ายลูกนี้ฮะตีโดนรับ2ตีติดรับ3ครับ เอาครับลูกนี้เข้าวงมา ตีโดนรับ2ครับตีติดรับ3ครับน้องได้ ลูกนี้ จุ๊บ บาบแก่นออกโอ้โห ทั้งสองฝ่ายยังเหลือลูกในมือผมไม่มีใครได้แต้ม น้องได้นี่น่าจืดไปเลยนะครับลูกนี้แก่นออกโอ้โหเสียดาย